คอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะ เราเห็นมาตลอดเลย นับวันมันจะยิ่งสาหัส ยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น เราเห็นว่ามีการโกงเล็กโกงน้อยตามหน่วยงานนะครับของรัฐ เราเห็นพฤติกรรมของนักการเมืองทั้งนักการเมืองส่วนท้องถิ่น และก็นักการเมืองระดับประเทศ เป็นการโกงในเมกะโปรเจกต์เป็นการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ทุกวันนี้เราจึงเห็นว่าในโรงเรียนก็มีการโกง ในวัดก็มีการโกง ในตลาดในชุมชน ประชาชนก็มีการโกง ในภาคธุรกิจเองเนี่ยบางครั้งเราเห็นว่าภาคธุรกิจเป็นคนร้ายนะครับ ก็คือไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐ คนโกง ต่อให้เรามีกฎกติกา มีการรณรงค์อย่างไร มีโอกาสเขาก็จะโกง เขาก็จะทำชั่ว คนโกงอยู่ที่ไหนก็เป็นคนเลว ภาคประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการต่อต้านคอร์รัปชัน ถ้าจะหยุดคอร์รัปชันได้ต้องอาศัยพลังประชาชนเท่านั้น เป้าหมายเรามีอย่างเดียว ต่อสู้ รณรงค์เพื่อให้ประเทศไทยปราศจากคอร์รัปชัน